สวัสดีครับ มาพบกับกระดานที่1ในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ เราเป็นฝั่งเดินก่อนนะครับ อะไรเนาะสงสัยเป็นคนที่รู้จักกันนะครับ <laughs> ส่งสติกเกอร์ดีใจมาเลยนะครับ ส่งสติกเกอร์ดีใจมา โอ้ขึ้นสูง5แต้ม ขึ้นไป เราเป็นมาตรฐาน เต็มรูป ถ้าตัวนี้เข้ามาก็จะเป็นช็อตเสมอเร็วนะครับ เขาเลือกช็อตที่จะเสมอเร็ว ถ้าขึ้นช็อตนี้นะครับ ถ้าออกไปนี่ก็ร่มเสมอเลยอ่ะออกไปเลยด้วยกันนะครับ ก็เป็นจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา <laughs> หลายๆท่านก็น่าจะรู้ว่าทำไมมันเสมอนะครับ เพราะเราจะโดนตรงนี้นะครับ เรากิน ยาวมานี่นะครับ เราลองขึ้น อย่างนี้ดู ปกติผมจะชอบขึ้น23ไป18นะครับ ลองขึ้นแบบนี้ดู <laughs> คือ มาดูว่าเขาจะจำได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ นะครับก็ขึ้น38นะครับเพื่อทวนความจำ เผื่อจำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ขึ้นไปครับ ไปครับ ขึ้นมา ไปนี่ <laughs> ขึ้นไปครับ มีถ่วงเวลานิดหน่อย เพราะมัน4-3นะอย่าลืมว่าเรา4ตัวแต่เขาเป็นฮอต2ครับ ความเหนื่อยล้าของเราคือฮอต2กับฮอต1นั่นแหละครับ เขาฮอต2แต่เราฮอต1 โยกมานี่ก่อน ถอยมา มันก็คงเป็นเสมอละมั้ง <laughs> ซึ่งเขาคงไม่ยอมนะครับ เขาคงอยู่แถวนี้ ช็อตเสมอไปเลยนะครับ ขอเสมอไป มาดูกระดานที่สอง ไปครับ ตัดเล่นนะครับ ดีใจที่เขาตัดเล่น ผมจะได้เล่นดาวเหนือ ชอบนะครับ ชอบดาวเหนือ <laughs> เป็นพิเศษนะครับ เป็นแต้มที่ชอบเป็นพิเศษ เป็นแต้มที่ชอบเป็นพิเศษ ถ้าขึ้น 82 น่าจะเล่นยากนิดหนึ่ง เอาไป ต้องขึ้นแล้วครับ แต้มนี้เป็นแต้มบังคับนิดหนึ่ง คู่แข่งขึ้นมาเป็นหัวมังกรนะครับ ขึ้นมาเป็นหัวมังกรแต้มนี้ ช็อตนี้ขึ้นไป ไปครับ ขึ้นมาตัวนี้ ไปครับ มาครับ เขาคู่แข่งเดินเหนียวมากครับ ตอนนี้เวลาคู่แข่งกำลังจะหมดลง มาต่อ ครับเรากินไป เอาละครับ เข้ากิน มาครับ ยันหมากขึ้นไป โอ้ไม่ให้เราต่อสองกลับ <laughs> แน่นอนจังเลย อุ้ยเรามีสิทธิ์แพ้เลยนะเนี่ย เรามีสิทธิ์แพ้เลยนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ผมมีสิทธิ์แพ้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าให้ผมหลุดเข้าฮอตได้นะ ถ้าหลุดเข้าฮอตได้นี่เสียเปรียบฝั่งหงายนะครับ ฝั่งหงายมีเบี้ยเยอะกว่า อย่าให้หลุดเข้าฮอตได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเอาไม่อยู่นี่เป็นเรื่องเลย ไล่กิน หลบปุ๊บผมฆ่าเลย เรียบร้อยนะครับ <laughs> ปลายกระดานจริงๆครับแต้มนี้ มาครับ กระดานที่ 3 ที่ 4 สำหรับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในโหมดเก็บคะแนนนะครับ ขึ้นไป เรายังใช้ ดาวเหนือกันอยู่นะครับ <laughs> เรายังต้องใช้ สัมปทานจากดาวเหนืออยู่ โอเคนะครับ เนื่องจากเป็นแต้มที่ถนัดเนาะ แต้มที่ถนัดโอ้เหมือนเกมเมื่อสักครู่เลยครับ โอ้เหมือนกันเลย <laughs> แต่คนละคนนะครับ แต่เล่นเหมือนกันเลย คนละคนแต่เล่นเหมือนกัน ตัวนี้เข้ามาเหมือนกันเด๊ะนะครับโอ้เหมือนซ้อมกันมาเลยนะนี่ คนเมื่อสักครู่นี้แพ้เราปลายกระดานไป ด้วยแต้มนี้นะครับ ขึ้นมา มาต่อเหมือนเดิม มาต่อเหมือนเดิม แทบจะถอดแบบกันมาเลยนะครับเนี่ย เอาหมายเลข8ไหม <laughs> เมื่อสักครู่นี้มาหมายเลข8เนาะเขามาเข้าฮอตเนาะ แล้วก็ เขามีเหลี่ยม ดูซิว่าคนนี้จะเห็นเหมือนกันไหมนะครับ ผมก็เข้าตัวเดิมนะครับดูซิว่า จุดอ่อนมันจะอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เขาแพ้ปลายกระดาน หรือเป็นคนเดิมแต่ไปเปลี่ยน user ใหม่เข้ามาเล่น <laughs> ไม่รู้นะอาจจะเอามาแก้มือก็ได้ เขาเข้านี่นะครับ พอเข้านี่เราก็เดินไป นี่นะครับเตรียมค่าฮอตนะครับ เตรียมค่าฮอต11มา7อะไรเงี้ย ถ้าโยกไปหมายเลข17หรือ21เราก็เดิน94นะครับ อันนี้เขาให้กิน เพื่อให้เราเสียจังหวะ ขึ้นมานี่ โยกมานี่ก่อน โยกไปนู่น94นะเขายอมแพ้ไปนะครับ ขึ้นมาครับ ขึ้นมา เป็นของโจรไม่เอ่ย ไม่เป็นของโจรนะครับ เป็นมาตรฐานส่งเต็มรูป ขึ้นมา เป็นอะไรเนาะนี่ <laughs> เป็นรูปอะไรเนาะนี่ ต่อไหม ต่อครับ ขึ้นมา ต่อ2ไหม2แลก2โอ้ไม่เอานะครับ นึกว่าจะเอา2แลก2โอ้โหเขาเรียกกินข้าวฮอตเลยทีนี้ กินฟรี1เรียบร้อยครับ4กระดาน